ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านเจ๊บุตรอาหารตามสั่งตะเคียนเตี้ยนะคะ มีบริการรับส่งฟรีนะคะ นาลงโป๊ะจนถึงนาวังนะคะ ก็ถ้าเป็นอาหารราดข้าวเป็นกล่องกล่องละ50 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นกับก็ราคา60 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะมีแบบเมนูง่ายๆ ที่กินแบบเป็นสบายๆตามวันนะคะ ก็มีผัดกะเพราราดหน้าผัดพริกแกงซุกี้อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตอนเช้าเนี่ย ถ้าใครอยากกินข้าวแกงที่เป็นถุงแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ถุงละ30 บาท เจอกันที่ร้านเจ๊น้องนะคะ ร้านเจ๊น้องอยู่ที่นาวังนะคะ ร้านเนี่ยเขาราคาอาหารเขาอ่ะไม่แพงแล้วก็คุณภาพเขาดีมากนะ แล้วก็ปริมาณอาหารได้เยอะมากจริงๆ เขาขายตอนเช้านะคะ แล้วก็จะมีไก่ย่างมีข้าวเหนียวมีนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะแยะเลย แล้วก็ ราคาไข่ตอนนี้โคตรของโคตรแพงเลยนะคะ ทุกคนแม่ค้าพ่อค้าที่ขายราคาตามปกติอันเนี้ย ต้องตบมือให้เขาที่ขายไข่นะคะ แต่ถ้าแม่ค้าที่ขายไข่เกินราคานะคะ ก็ ไม่น่ารักเลย มันฉวยโอกาสกับ ทุกคนเกินไปในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็เมื่อวานไปต่อแถวซื้อไข่มาอยู่ร้านหนึ่งอยู่แถวลงโป๊ะเนี่ยแหละ ก็ต่อไปต่อนานมากอะในร้านเขาก็เหลือเยอะอยู่นะ แต่ทีเนี้ย เขาบอกว่าไข่หมด เพราะว่าในร้านน่ะมีคนสั่งไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ไข่เนี่ย เบอร์ ไม่แน่ใจอ่ะ ราคาอยู่ที่135 บาทขึ้นเลยนะ คือมันแพงจากเดิมมากขนาดเบอร์0เมื่อก่อนยังอยู่อ่ะไม่เต็มที่ก็อยู่ประมาณ110 101อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือแบบไม่รู้เบอร์อะไรยังแพงมากกว่าเบอร์0หรือว่าเบอร์0แพงขนาดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันไม่ดีเลยมันไม่น่ารักเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยน้ำมันก็ลดเนาะราคาการขนส่งมันก็น่าจะถูกลงอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำอย่างนี้ ก็หวังกอบโกยแหละ แต่มันก็น่าจะสงสารคนอื่นไหมอ่ะ เนาะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากร้านค้าร้านเจ๊บุตรด้วยนะ ถ้าใครสนใจโทรไปสั่งได้นะคะ ก็จะขึ้น เบอร์โทรให้อยู่บนโพสต์นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะ อาหารอร่อย มีร้านเจ๊บุตรกับร้านเจ๊น้องนะคะ ไปกินได้เลย บ๊ายบาย